หอนหลังเก่ากุ้งพลอยตามบุกถึงบ้านสอนรามสังหามไกลูกค่ะต้องบอกว่าสำหรับทางด้านของสาวติ๊กเองนั้นนะคะที่ออกมาลัดขอทวงบุตรค่ะคืนสู่อ้อมอกแม่จนกลายเป็นเรื่องราวบานปลายลามไปถึงปัญหาเรื่องเงินและขู่แฉอดีสามีก่อนหน้าอดีตสามีอยากคุณสอนรามเองออกมาตอบปมที่ภรรยาบอกว่าคุณหนุ่มไม่ให้เจอลูกจริงไหมก็สิบเดือนไม่ยอมให้เจอบุตรเลยต้องเรียน แบบนี้ตั้งแต่เราแยกทางกันผมเนี่ยได้พบปุตเดือนละสองครั้งโดยที่ผมมอบหมายให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายเป็นคนประสานงานในการพบปุตทุกครั้งเพราะบางทีผมทํางานอาจจะไม่สะดวกปรากฏว่าคุณติ๊กเนี่ยพาบุคคลภายนอกที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเข้ามาบอกผมว่าต่อไปไม่ให้มาเจอกันที่ร้านอาหารแล้วให้ไปนอนที่ห้องติ๊กเลยผมก็เรียนผู้ใหญ่นะครับให้ท่านว่าผมยังไม่รู้จักท่านแล้วผมก็มีสิทธิ์ในการดูแลปุตอยู่แล้ว แล้วผมเองก็ไม่รู้ว่าจะมานั่งพูดกับท่านทำไมเพราะว่าผมมีหน้าที่เอาบุตรมาเจอแม่แล้วผมก็บอกคุณติ๊กว่าผมไม่มีความประสงค์ให้บุคคลภายนอกมาพบบุตรที่พาบุตรมาก็คืออยากให้คุณติ๊กมีเวลาอยู่กับบุตรและไม่นานมานี้เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ผมก็ให้คุณแม่เขานั้นเจอน้องวีจิเดือนละสองครั้งแต่ให้ตรวจ a อ a มาก่อนทุกครั้งซึ่งวันเสาร์พี่เลี้ยงเองก็ต้องพาวีจิไปเจอคุณแม่ ก็ถามเรื่องผล ATK เคเขาส่งเป็นไว้ส่งมาในเครื่องของพี่เลี้ยงว่าทําไมต้องมาวุ่นวายกับรเรื่อง ATK ถ้าเกิดว่าต้องตรวจ ATK ที่ผมไปทํางานที่อื่นผมก็ตรวจ ATK ผมเองเนี่ยไปออกกอง y o u t u b e ของผมผมตรวจ ATK หรือเปล่าผมก็ต้องเรียนแบบนี้ก่อนนะว่าพี่เลี้ยงผมกับผมตอนนี้วิจิเข้าโรงเรียนแล้วเราตรวจ ATK กันทุกอาทิตย์แล้วก็วันพุธ วันอาทิตย์ส่งผลให้คุณครูก่อนแล้ววันจันทร์ต้องไปโรงเรียนวันพุธเองกลางสัปดาห์ตรวจอทิเคแล้ววันพฤหัสก,ก็ไปโรงเรียนวิจิต้องตรวจด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งสําคัญในตอนที่ไปโรงเรียนเพิ่งเจอกันตอนต้นเทอมเราเองเป็นคุณพ่อน้องวิจิแต่เราต้องคอยดูแลความปลอดภัยให้กับบุตรของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นๆที่โรงเรียนด้วยเรื่องเราก็จบไปค่ะอดีตพรรยาอย่างคุณกุ้งหอยก็ยอมเตรียมแล้วก็ไม่นานมานี้ เธอเองก็ควรนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องเคลียร์ใจตอบสถานะว่าเป็นพี่น้องกันจริงหรือไม่กับหนุ่มโบท๊ทสาวกุ้งพลอยหรือว่าติก๊กล่าสุดทั้งคู่เคลียร์ใจประเด็นนี้ค่ะจริงๆแนละ้วเป็นน้องที่สนิทกันมากเราก็มีผู้จัดการคนใหม่คือคนเดียวกันเราก็เจอกันบ่อยสมมติมีงานอีเวนต์เราก็ไปแล้วก็ไปได้วยกันบ่อยพอเจอกันบ่อยก็ถ่ายทักตอบกันตอนนี้สถานะพี่น้องค่ะแต่ก็ไม่ได้ติดหากอนาคตจะมีแฟนเด็ก แต่น้องเขาเองก็มีแฟนแก่ติดหรือเปล่าก็ต้องถามเขาทางด้านบสยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันถามว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมก็เป็นเรื่องอนาคตไม่ติดที่มีแฟนแก่เพราะว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องอายุส่วนข่าวลือว่าคบกันสร้างกระแสกุ้งพลอยเผยว่าหนูเข้าใจว่ามุมอมองของคนแต่ละคนต่างกันจะคิดว่าสร้างหรือว่าไม่สร้างไม่ว่ากัน ไม่เป็นไรค่ะเราก็ต้องอยู่ต่อไปเราก็ยังเป็นพี่น้องกันต่อไปก็เป็นหนึ่งเรื่องราที่เธอเปิดเผยค่ะ